สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานแฟชั่นเนาะ
โหวันนี้ก็อยากจะบอกว่าชุดแต่ละท่านแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างของเก่งก็วันนี้แบบใส่ในนามของ United Arrow นะครับ ก็อยากบอกว่าชุดสวยมากนะครับ แล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์เก่งมากๆเลย เพราะปกติเก่งใส่ยีนอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ยิ่งวันนี้คุมโทนมากๆ แล้วก็เป็นเสื้อยืดข้างในแบบสวยมากๆเลย
อ่าฮะเป็นลุคที่แบบว่าเราก็คือใส่ได้อยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่คือใส่ปกติอยู่แล้ว แล้วยิ่งแบบมาใส่ Arrow วันนี้แบบอยากบอกว่าดีไซน์แบบดีมากๆเลย
ช่วงนี้เราแบบว่าเดินมีมางานแบบโอ้โหงานฮอตมากงานรุมเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหเพิ่งได้พัก2 วันที่ผ่านมานี่ก็คือนอนอย่างเดียวเลย
อ๋อจริงเหรอได้มีเวลานอนด้วย
นอนอย่างเดียวเลย
อ่า
นอนแล้วก็กินแล้วก็นอน
ก็คือเตรียมพร้อมมาสำหรับงานวันนี้เลยมาร่วมงาน
2วันเต็มๆครับก็ลุยกันต่อ
หน้าตาสดใสเลยนะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
แล้วนอกจากนี้อะค่ะงานวันนี้แล้วเดี๋ยวเรามีอีกหลายงานที่เจอกันใช่ไหมเราเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเวลาที่จะต้องแบบไปออกงานอะไรเงี้ย
อีก ครับ ก็ช่วงนี้ก็พยายามพักผ่อนให้เต็มที่แหละครับอย่างที่บอกว่าเราลุยงานมาค่อนข้างแบบติดๆกันเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ พอวันพักผมก็พยายามพักผ่อนให้เต็มที่เพราะว่าบางทีมันอาจจะแบบล้าด้วยสะสมด้วยอะไรแบบเนี้ยครับผม
เราเป็นสายแฟชั่นด้วยไหมเราในตอนนี้เราเป็นสายแฟชั่นด้วยหรือเปล่า
จริงๆสายแฟชั่นไหมเก่งเป็นคนที่แบบชอบแฟชั่นอยู่แล้วแล้วก็ชอบในการถ่ายแบบชอบแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นในลุคปกติแล้วก็จะมีบางครั้งที่แบบเราแต่งตัวแบบ อาจจะ คุมโทนหน่อยอาจจะต้องแบบดูดีๆหน่อยแต่ถ้าแบบชีวิตปกติก็สบายๆฮะ
สบาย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 ของเราเป็นแบบไหนบ้าง
สบายๆก็แบบก็สบายๆเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรปกติแหละครับใช่ใช่ครับ
อ่าฮะอ่ะอัปเดตนิดนึง
ครับ
ได้ข่าวว่าได้ของขวัญแล้ว
เอ่อ <laughs> ได้ของขวัญแล้วแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆครับผม
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ให้เล่าใช่ไหมฮะ
อยากรู้นิดหน่อยกรุบกริบ
เอาจริงๆวันนั้นคือไปกินข้าวกันมาแล้วก็วันนั้นเก่งจะแยกย้ายกันกลับแล้วแล้วก็แบบน้องบอกว่าเออ ลืมไปว่ามีอะไรจะคุยด้วยอะไรแบบเนี้ยคือน้องบอกตั้งแต่แบบตั้งแต่เช้าเช้าแล้วตั้งแต่ตอนเช้าที่ไปทำงานด้วยกันอะไรแต่เก่งก็ลืม แล้วก็กำลังจะ แยกย้ายกันแล้วน้องก็บอกว่าขอคุยด้วย ไอ้เราก็แบบ คิดว่าน้องน่าจะแบบจริงจังมากๆเพราะว่าปกติน้องไม่เคยเป็นแบบนี้เลยตามที่เห็นในคลิปเลยคือแบบซีเรียสมากๆเลยอะไรแบบนี้ครับ เสร็จปุ๊บก็น้องก็เซอร์ไพรส์บอกว่านี่พี่เก่งล้อเล่นอะไรแบบเนี้ยซื้อแบบของขวัญให้
เขาเซอร์ไพรส์เราสำเร็จไหมเขาเซอร์ไพรส์เราสำเร็จไหม
เอาจริงๆถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จนะ
อ่า
สำเร็จครับผมก็
เราระแคะระคายก่อนไหมระแคะระคายก่อนไหมว่าวันนี้แหละ
จริงๆมันสองจิตสองใจว่าตัวเองกำลังโดนหลอกอยู่หรือเปล่า เพราะว่าปกติน้องไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถ้าเวลาน้องงอนหรือว่าเวลาน้องโกรธอะน้องจะแบบรู้เลยนะน้องหน้าน้องจะแบบมูจู้มูจู้อะไรแบบเงียบๆอะไรแบบเนี้ยแต่วันนี้แบบเอ๊ะทำไมโกรธแล้วแบบคุยเยอะจัง
เออแปลก
พยายามจะชวนเราคุยอะไรแบบเนี้ยมันซึ่งมันแปลกๆอะไรแบบเนี้ย แต่ก็เชื่ออยู่ดี
ๆ
ก็โดนอยู่ดี
ก็เรียกว่าเราก็หลอกง่ายอยู่นะ
ครับผมก็หลอกง่ายอยู่เหมือนกันนะวันนั้นก็ใจเสียเลยเพราะว่าแบบเพราะปกติน้องไม่เคยเป็นแบบนี้เลยอะไร
อ่า ของขวัญเป็นอะไรนะคะ
เป็นสร้อยครับสร้อย ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วกันนะครับผมใช่
ได้โอกาสใส่หรือยัง
สร้อยข้อมือลืมพูดไม่จบสร้อยข้อมือตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ใส่เพราะว่าเดี๋ยวรอโอกาสสำคัญสำคัญหรือว่าแบบได้ออกงานกับน้องก็เดี๋ยวใส่ไป
แบบว่าเริ่มกึ่มๆ
ถูกใจสวยมากซึ่งแบบมัน
ใจแค่ไหนทำท่าถูกใจหน่อยสิ
พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ถูกใจมากๆครับผม
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอ
ซึ่ง มันไปเข้ากับสร้อยคอน้องพอดี ครับผม อยากบอกว่าสวยมากๆครับ
เดี๋ยวแฟนๆรอดูดีว่าจะใส่งานไหน
ฮะรอดูเลยครับผมก็เร็วๆนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ
ให้เก่งฝากหน่อยดีกว่าค่ะว่าฝากผลงานเนาะตอนนี้เข้าเขมจิราใช่ป่ะใกล้แล้ว
ครับ ครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากงานวันนี้ด้วยนะครับผมก็วันนี้เก่งใส่ในนามของUnited Arrow นะครับก็เสื้อผ้าสวยมากๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ขอฝากผลงานนะครับภาพยนตร์นะครับตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าจะ ลุยต่างประเทศแล้วนะครับก็ที่แคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียนะครับแล้วก็เหมือนมีอีกประเทศหนึ่งนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับวิมานหนามนะครับผมก็มุ่งเข้าสู่150ล้านกันนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มาแล้ว